สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ โชเซ่ มูรินโญ่กุนซือว่างงานคนดัง แสดงความเชื่อว่าในฤดูกาลนี้แมนซิตี้กับเรอัลมาดริดจะเป็น 2 ทีมที่ได้ลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากที่สุด ส่วนฝั่ง premierleague อังกฤษจะเป็นทัพเรือใบสีฟ้ากับลิเวอร์พูลหลังจากฤดูกาลก่อนได้ทั้งแชมป์ premierleague แชมเปี้ยนลีกและเอฟเอคัพไปครองแมนซิตี้ก็ยังคงทำผลงานโดยรวมที่น่าประทับใจจนทำให้หลายคนยกให้พวกเขาเป็นเต็งหนึ่งทั้งในเรื่องแชมป์ premierleague กับแชมเปี้ยนลีกแต่ในด้านแชมป์ลีกนั้นพวกเขาก็ต้องขับเคี่ยวกับลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลส่วนในแชมเปี้ยนลีกมันก็ยังมีทีมดังๆเหลืออีกหลายทีมทั้งนี้ล่าสุดมูรินโญ่ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องต่างๆกับริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังคนดัง ซึ่งช่วงหนึ่งเขาโดนถามเรื่องแชมป์แชมเปี้ยนลีกกับแชมป์ premierleague และเจ้าตัวก็บอกว่ากรณีของแชมเปี้ยนลีกผมมองว่าคงจะเป็นซิตี้หรือไม่ก็เรอัลมาดริดถ้าสุดท้ายเป็นทีมอื่นที่นอกเหนือจาก 2 ทีมนี้ที่ได้แชมป์ไปครองผมก็คงจะเซอร์ไพรส์มากๆส่วนตัวแล้วผมอยากให้เรอัลมาดริดได้แชมป์อีกครั้งเพื่อที่มันจะได้เป็นผลดีต่อตัวสโมสรและตัวคาร์โล อันเชลติไม่รู้สิถ้าเป็นทีมอื่นนะบาเยิร์นมิวนิกอาจโผล่ขึ้นมาคว้าแชมป์ไปครองก็ได้มั้งหรือไม่ก็อาจจะเป็นแปแอสเชอย่างไรก็ตามถ้าวัดกันที่ศักยภาพเพียงอย่างเดียวแล้วก็ในเรื่อง premierleague ผมมองว่าแชมป์จะตกเป็นของซิตี้ไม่ก็ลิเวอร์พูลส่วนเรื่องแชมเปี้ยนลีกจะเป็นซิตี้หรือไม่ก็เรอัลมาดริดโชเซ่ มูรินโญ่กล่าวมากันที่ประเด็นข่าวต่อมาโคล พาลเมอร์กับบทพิสูจน์ให้เป๊ป กัวร์ดิโอลาเห็นว่าตนคิดผิด มันเป็นเวลา 7 กว่าเดือนแล้วที่โคล พาลเมอร์ playmaker wonderkid ทีมชาติอังกฤษตัดสินใจย้ายจากแมนซิตี้สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึก premierleague อังกฤษเพื่อไปเล่นให้กับทีมคู่แข่งร่วมลีกอย่างเชลซีด้วยเหตุผลที่เรียบง่ายว่าอยากลงเล่นฟุตบอลอย่างสม่ำเสมอและสุดสัปดาห์นี้มันเป็นครั้งแรกที่เจ้าตัวจะต้องหวนกลับไปยังเอติฮัดสเตเดียมในฐานะคู่แข่งเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโคล พาลเมอร์แสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการย้ายออกจากแมนซิตี้แบบยืมตัวเพื่อลงสนามแต่เป๊ป กัวร์ดิโอลาเทรนเนอร์เรือใบสีฟ้าตอบกลับว่ามีทางเลือกอยู่ 2 อย่างคือย้ายออกแบบถาวรหรืออยู่ต่อไปเพื่อรอคอยโอกาสซึ่งสุดท้ายดาวเตะวัย 21 ปีเลือกย้ายไปยังเชลซีด้วยค่าตัว 42.5 ล้านปอนด์โคล พาลเมอร์อยู่ในความสนใจของเชลซีมานานแล้วหลังจากช่วยให้ทีมชาติอังกฤษชุด U21 คว้าแชมป์ยูโรรุ่น U21 เมื่อช่วงต้นซัมเมอร์ที่ผ่านมาและในเวลานั้นดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะมีอนาคตที่สดใสรออยู่ที่แมนซิตี้จนกระทั่งกัวร์ดิโอลายอมรับว่าพร้อมจะปล่อยตัวออกไปหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมโดยเป๊ป กัวร์ดิโอลาได้ระบุเอาไว้ว่าความเห็นที่ผมมีตอนนี้คือเขาต้องการย้ายทีมแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมไม่คิดว่าการยืมตัวจะเกิดขึ้นเขาจะอยู่หรือออกไปผมยังไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่าการยืมตัวจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนเป๊ป กัวร์ดิโอลากล่าวขณะที่พาลเมอร์อธิบายว่าผมไม่เคยคิดจะย้ายออกจากแมนซิตี้นั่นไม่ใช่ความตั้งใจของผมเลยที่จะจากไปผมต้องการย้ายออกไปแบบยืมตัวเป็นเวลา1ปีกลับมาและพร้อมสำหรับทีมชุดใหญ่แต่กัวร์ดิโอลาบอกว่าผมย้ายแบบยืมตัวไม่ได้และบอกว่าคุณจะอยู่ต่อหรือถูกขายโคล พาลเมอร์กล่าวในตอนแรกดูเหมือนว่าโอกาสของพาลเมอร์กับแมนซิตี้จะมีเพิ่มมากขึ้นหลังจากริยาส มาเลสปีกชาวแอลจีเรียถูกปล่อยตัวออกไปแต่สุดท้ายกัวร์ดิโอลาก็เซ็นสัญญากับเชเรมี่ โดกูตัวรุกชาวเบลเยียมมาจากแรนเพื่อทดแทนทำให้โคล พาลเมอร์ไม่สามารถรอคอยโอกาสของตัวเองกับแมนซิตี้ได้อีกต่อไปแล้วและคำพูดที่เด็ดขาดของกัวร์ดิโอลาก็ทำให้เขาเลือกย้ายไปยังเชลซีในวัน deadline พร้อมกับเซ็นสัญญายาวกับพลพรรคสิงโตน้ำเงินคราม 7 ปี สิ่งที่น่าเหลือเชื่อก็คือโคล พาลเมอร์กลายมาเป็นหัวใจสำคัญในทีมของมาริซิโอ โปเชตติโนเทรนเนอร์ของเชลซีทันที โดยเขาลงสนามไปรวมทุกรายการ 28 เกม ซัดไป 12 ประตู และทำไปถึง 9 แอสซิสต์พร้อมกับถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปแล้ว 2 เกม ขณะเดียวกันตัวเลขการทำประตูและแอสซิสต์รวมกันของพาลเมอร์ที่ 16 ครั้ง ยิ่งตอกย้ำถึงอิทธิพลของเจ้าตัวในทีมเชลซีเป็นอย่างดี โดยปัจจุบันดาวรุ่งเลือดผู้ดีอยู่ในอันดับที่ 6 รองจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ของลิเวอร์พูลที่มีโอกาสอยู่ 22 ครั้ง โอลิวัตกินของแอสตันวิลล่าที่มีโอกาสอยู่ 21 ครั้ง เออร์ลิงฮาแลนด์ของแมนซิตี้โอกาส 21 ครั้ง ซอนฮึงมินของท็อตแนมฮอตสเปอร์ 18 ครั้ง และบุกโยซาก้าของอาร์เซนอลที่จำนวน 17 ครั้ง อย่างไรก็ตามความแตกต่างที่สำคัญสำหรับพาลเมอร์ตอนนี้ก็คือตำแหน่งในลีกที่แมนซิตี้กำลังลุ้นแชมป์อยู่ ส่วนเชลซีอยู่อันดับที่ 10 โดยมีแต้มตามหลังทีมจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูล 20 แต้ม แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายจนเกินไป หลังจากทัพสิงโตน้ำเงินครามยังมีลุ้นแชมป์คาราบาวคัพอีกหนึ่งรายการ ซึ่งจะลงเล่นในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมสำหรับพาลเมอร์ถูกมองว่าเป็นอีกหนึ่งในส่วนนักเตะที่ล้มเหลวเมื่อเดินออกจากแมนซิตี้ตามหลังผู้เล่นอย่างชูอัลคันเซโล ลีลอยซาเน่ และกราเบลเชซุสซึ่งสิ่งที่เขาทำได้ดีที่สุดตอนนี้ก็คือการเริ่มต้นพิสูจน์ให้กวาร์ดิโอลาได้เห็นด้วยสองตาของตัวเองในสนามเอติฮัดสเตเดียมวันสุดสัปดาห์นี้ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เป๊ป กูดิโอลากุนซือชาวสเปนิชของแมนเชสเตอร์ซิตี้ประทับใจฟอร์มการเล่นของโคล พาลเมอร์ศิษย์เก่าที่เคยปลุกปั้น หลังไปได้ดิบได้ดีกับเชลซี พร้อมยอมรับแจ็ค กรีลิชหมดสิทธิ์ช่วยทีมรับมือสิงห์บลู ส่วนแบร์นาร์โด ซิลวารอประเมินอาการอีกสักนิด เป๊ป กูดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้กล่าวชื่นชมผลงานของโคล พาลเมอร์แนวรุกฟอร์มแรงของเชลซี หลังนักเตะทำผลงานได้อย่างสุดยอดในฤดูกาลนี้นับตั้งแต่ที่ย้ายมาเล่นในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ช่วงซัมเมอร์ล่าสุด พาลเมอร์เป็นเด็กปั้นในสวนฝึกเยาวชนของทัพเรือใบสีฟ้า ก่อนที่นักเตะจะเลือกโบกมือลาทีมเอติฮัดสเตเดียมเนื่องจากไม่สามารถทนรอโอกาสที่จะสอดแทรกเข้าไปอยู่ในทีมชุดใหญ่ และเจ้าตัวเลิกซบสิงโตน้ำเงินครามด้วยค่าตัว 42.5 ล้านปอนด์ สตาร์วัย 21 ปีระเบิดฟอร์มร้อนแรงภายใต้ชุดทัพสิงห์บลู และถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป๊ป กูดิโอลาเตรียมเจอกับศิษย์เก่าในเกมรับมือกับเชลซีในวันเสาร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ และเป๊ปได้กล่าวเอาไว้ว่าโคล พาลเมอร์ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆ ถ้าเขาได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ผมรู้ว่าเขาจะโชว์ฟอร์มได้แบบนี้จริงๆ ผมไม่มีอะไรต้องสงสัยในเรื่องของคุณภาพ แนวทางที่เขาเล่นมันแสดงว่าเขาเป็นนักเตะระดับสตาร์ เขาอยากลงสนามตลอด มันเป็นเรื่องของเวลาในการแสดงคุณภาพชั้นยอดของเขาออกมา เขาเป็นเด็กดี และแน่นอนว่าผมขออวยพรให้เขาไปได้สวยกับเชลซีนอกจากนี้เป๊ป กูดิโอลายืนยันว่าแจ็ค กรีลิชจะพลาดลงสนามในเกมพบกับเชลซี เพราะบาดเจ็บโคนขาหนีบในเกมชนะโคเปนเฮเกน 3-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกช่วงกลางสัปดาห์ ส่วนแบร์นาร์โด ซิลวาซึ่งบาดเจ็บในเกมเดียวกันก็ยังต้องลุ้นว่าจะฟิตทันหรือไม่ โดยเป๊ป กูดิโอลาได้กล่าวเอาไว้ว่า ทั้งหมดที่ผมรู้ก็คือกรีลิชไม่สามารถลงเล่นได้ในวันพรุ่งนี้ ส่วนแบร์นาร์โด ซิลวาจะต้องประเมินอาการในช่วงฝึกซ้อมในวันศุกร์ ขณะที่โควาซิชกลับมาซ้อมได้แล้วสำหรับเซอร์คิโอ โกเมสก็เช่นกัน และนักเตะที่เหลืออยู่จะคงรอดูกันต่อไปสำหรับทีมเชลซีมักจะเจอปัญหาเรื่องการรักษาฟอร์มให้คงเส้นคงวาและทำให้พวกเขาร่วงไปอยู่อันดับ 10 ในลีก แต่กุนซือชาวสเปนเชื่อว่าแมนซิตี้คงต้องเจอกับงานหินสุดๆในการปะทะกับพวกเขา พวกเขาเป็นทีมชั้นยอด มันเคยเป็นหนึ่งในเกมที่ยากลำบากสำหรับเรามาก่อนหน้านี้ในช่วงท้ายซีซั่นที่ผ่านมา ในช่วงเกมท้ายๆพวกเขาเล่นได้ดีจริงๆ พวกเขามีทุกสิ่งทุกอย่าง พวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่ง มันเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่สุดหินจริงๆ เป๊ป กูดิโอลากล่าว ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ